Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted.
ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมากางเต็นท์และนอนกันที่ลานลมนะคะอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเที่ยวทั้งปีนะคะ เที่ยวทั่วไทยโหแค่ประตูหน้าก็สวยแล้วนะคะ นี่ไปเลยค่ะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ ร้อนนิดหน่อย แต่บรรยากาศสวยมากๆนะคะ ลานเต็มทุกอาทิตย์นะคะ จองล่วงหน้ากันได้เลยนะคะ ที่เพจของลานลมเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
You were just on my mind. Now here.
มีการไป ป๋าไปถามก็ด้วยดวงอาทิตย์ตกฝั่งไหนนะคะ มีกาแฟนะคะ ไป เดี๋ยวเราพาไปเที่ยว วันนี้ยังไม่มีคน มีร้านอาหาร มีบ้านพักนะคะ มีเต็นท์กระโจมให้เช่าด้วย อุ้ย สวยมาก ปากแดงด้วยเนี่ย อืม สวยสวย โอ้เขาจัดร้านจัดร้านได้สวยไม่น่าละสมคำล่ำลือนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเต็มตลอดเลยนะคะ เต็มตลอดเลย ต้องจองกันล่วงหน้า นี่มีร้านกาแฟด้วย อ่า กาแฟมีขนมเค้กด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องชิมซะแล้ว มีน้ำมะพร้าวด้วย กาแฟสด นี่อ่าชมได้นะคะ บรรยากาศโดยรอบ เต็นท์กระโจมก็คืนละพันแปดนะคะ มีอาหารเช้าให้และเข้าพักได้สองท่านนะคะ ค่ากางเต็นท์ลานข้างนอกคนละเท่าไหร่ คนละสองร้อยไม่มีอาหารเช้านะคะ โอเคถ้าเราเอาเต็นท์มาเองนะคะ ลงลานนู้นเลยลานที่ไปทางห้องน้ำนู่นนะคะ ที่เขากำลังกางแล้วก็คนละสองร้อยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ไม่มีอาหารเช้านะคะ ถ้าเกิดมีลูกค้าแบบอยากกินอาหารเช้ามีขายไหมคะ คนละร้อยห้าสิบ อ๋อแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ใช่ไหมคะ คนละร้อยห้าสิบโอเค อาหารเช้ามีอะไรบ้างคะรบกวนถาม
บุฟเฟ่ข้าวต้มสลัดผักขนมไทยแล้วก็กาแฟโอ๊ต
โอเคนะคะ ก็มีข้าวต้มมีสลัดผักมีขนมไทยแล้วก็กาแฟโอวัลตินนะคะ คนละร้อยห้าสิบก็คุ้มนะคะ ไม่ต้องทำอาหารเองเนาะบรรยากาศก็ดีด้วยมานั่งกินกันตรงนี้นะคะ อ่า สวยมาก มิน่าล่ะคนเต็มทุกอาทิตย์โอ้โห ไปค่ะ เดี๋ยวเรามากินกาแฟกันนะคะ โอ้ยสวย ดอกกุหลาบแบบสวยมาก โอ้ยเช้าเช้าอ่ะ คงสวยน่าดูอันนี้สวนเขา แค่มาดูสวนก็คุ้มแล้วสองร้อยละนะ ดูดอกไม้ดิ อ่า อุ้ย แค่มาดูสวนเขานี่ก็คุ้มแล้วสองร้อยเดินไปเดินมาก็ คุ้มแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าๆนะคะ จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะ ตอนนี้แดดเชิงร้อน <laughs> มันเที่ยงแล้วล่ะ มันเที่ยงแล้วอ่ะ อ๋อนี่สวย ป๋ารอเราแน่เลย ป๋าไปก่อนเลย อืม โอ้ยสวยอยากเดินยามเช้าเช้าเนาะเดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวกัน บรรยากาศโอ้ย โอ้ยสวยสมคำล่ำลือค่ะเพื่อนๆ แนะนำเลยนะคะ ที่ลานลมวังน้ำเขียวนะคะ จองคิวเอ้ยจองที่พักกันได้เลยนะคะ สามารถจองเข้าไปในเพจของลานลมได้เลยนะคะ ไปค่ะ เราไป ลงเต็นท์กัน สวยจริง ไป ไปได้ไปได้ มีสะพานน้อย ต้นไม้ก็สวย นี่หมาหน่อย อุ้ย มีห้องน้ำโอ้ห้องน้ำตรงนี้สวย เดี๋ยวเราจะไปกันตรงนู้นนะคะเพื่อนๆไปนั่งรถไปเถอะเดินไม่ไหวดอกไก่โพด
อันนี้ก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำเขาสวยนะ
ห้องน้ำห้องน้ำหลายที่
อันนี้มัน อันนี้ก็ทำสำหรับคนที่นอนเต็นท์กระโจมตรงนี้ โอ้ย ลงเขานิดหน่อย เขาก็แต่งสวยเออสมกับที่เต็มเขาบอกว่าเต็มแล้วพนะเต็นท์กระโจมโอ้แม่เจ้า
เต็มพื้น
เต็มเต็มหมดแล้วเต็นท์พวกเนี้ยที่ที่เต็นท์กระโจมให้เช่าเนี่ย ดูเนี่ย
อ๋อตรงนี้เขาเนี่ยตรงเนี้ยเขาน่าจะ
พัน ครึ่งกลางเหรอ
มันไม่ ฉันมาดูไว้ตรงนี้แหละ
อันนี้เป็นเต็นท์ให้เช่าหมดเลยนะ
เนี่ยอ้ออ้อ ใช่เอาเต็นท์ให้เช่ามากางหมดเลย
ตรงวิวสวยๆเขากางหมดแล้วอะ <laughs> วิวสวยๆคือต้องเป็นเออเขาเรียกอะไรเป็นเต็นท์ให้เช่าหมดเลยเนาะถ้าถ้าเราเอาเต็นท์มาเองก็คือกลางบริเวณโซนนี้ค่ะก็อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขึ้นไปกินกาแฟมันก็จะได้วิวสวยเองแหละ เรานอนสุดชายป่าเลยจะมีเสือไหมอ่ะ
ตรงนี้แหละ
ไหน
ตรงเนี้ย
มันแดดร้อนนะ
มันก็ไม่มีตรงไหนร่มหรอก
นู่นไงต้นโพไง กลัวต้นโพปะนะ และแล้วเราก็สร้างบ้านเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่บ้านเราเปก็เขียว เฮ้ยเต็นท์ก็เขียวไว้เข้ากันเข้ากันแต่หลังนี้แม่ขายแล้วสวยชอบ พาดูบรรยากาศโดยรอบนะคะตอนนี้เที่ยงครึ่งค่ะร้อนช่ำๆเลย นี่นะคะเต็นท์ราคาหกสิบเก้าบาทเอ้ยหกสิบบาท ถ้าฝนตกจะได้รู้นะว่า รับรองเออเขาเรียกอะไรรองรับฝนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราตอนเย็น ก็มาชมบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อืมนู่น ไปดูภายในกัน โอ้ยสีสวยถูกใจหกสิบบาท <laughs> อ่าเดี๋ยวไปดูที่นอนป๋ากัน ที่นอน ที่นอนก็เรียกอะไรนะที่นอนพองลมเหรอ เป็นแบบนี้ มันพอดีเป๊ะเลยอ่ะเออฝั่งนี้ก็ไว้เสื้อผ้าอุ้ยดีงาม ดีงาม <laughs> หกสิบบาท สวย เดี๋ยวเรามานอนกัน ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน เรียบร้อย ไป เรียบร้อยแล้ว ป๋าไปอาบน้ำอยู่นะคะ ห้องน้ำก็เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันเลยช่วงเวลาที่ว่างเราอย่าปล่อยเวลาว่างให้ทิ้งไป ไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำก็จะเหมือนกันทุกที่นะคะแต่ด้านบนนู้นห้องน้ำจะสวย กว่าตรงนี้นะคะเพราะว่ามันจะมีต้นไม้มีอะไรแบบเออน่ารักน่ารักเพราะว่ามันเป็นโซนคาเฟ่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไว้ รับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้างบนห้องน้ำจะสวยมาก นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ เขาบอกแบ่งหญิงแบ่งชายแบ่งกันคนละกี่ห้องหนึ่งสองสาม <laughs> แต่มันก็ติดกันเลยเนาะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะเปิดไฟตรงไหนวะ สวิตช์ไฟหรือว่าไฟโซลาร์เซลล์ เขาน่าจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะเพื่อนๆ เอ้ยไม่สิเพราะว่า เราก็ใช้ไฟฟ้า แต่เปิดตรงไหนไม่รู้อะ เนี่ยเขาก็มีน้ำอุ่นเออมันต้องไฟฟ้าแหละ มีน้ำอุ่นเป็นห้องน้ำแบบนี้เลย อาบข้างในเลยค่ะ เป็นฝาเมทัลชีทนะคะก็สะอาดสะอ้านนะคะ ถือว่าโอเคที่ล้างหน้า อ๋อโอ้ไหล นี่น้ำไหลแรงดีจุกๆเลย ที่ล้างจานอยู่ไหนวะหรือว่าเขาล้างตรงนี้ไม่น่าใช่ ถามใครอะ ถามตัวเอง <laughs> ป๋าอาบห้องนี้คือห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายอ่ะเขาไม่ได้มีอะไรกั้นก็ต้องแยกกันด้วยจิตสำนึกตัวเองแล้วตอนนี้ หาที่ล้างจานไม่เจอไม่น่ามีไม่รู้เขาไว้ไหน ป๋าเสร็จยัง โอเคดีมากไวๆเที่ยงครึ่งแล้วเนี่ย
อ่าหลังจากลงเต็นท์เสร็จนะคะโอ้แม่เจ้ามันก็ร้อนนะคะอากาศร้อนพอสมควรนะคะช่วงเที่ยงๆแล้วก็ได้เวลามาเติมพลังงานกันสักนิดนึงนะคะมาชิมกาแฟที่คาเฟ่ของลานลมเลยค่ะเพราะเขาจัดร้านสวยเรามาชิมกันนะคะว่ากาแฟจะรสชาติดีสมคำล่ำลือหรือไม่นะคะเรามาชิมกันเลย นี่อ้าวชิมของป๋าเป็นอะไรนะเป็น อเมริกาโน่นะคะ ของนุชลีเป็น คาปูชิโน่เอ้ยไม่ใช่ เราก็จะสลับกันชิมนะคะ ชิมกันไปชิมกันมานะ ชิมกันจนแบบว่า โอ้โห เมากาแฟกันเลยทีเดียวนะคะ เข้มข้นมากนะคะ กาแฟหอมแล้วก็เข้มข้นมากนะคะ หวานน้อยอร่อยนานจริงๆนะคะ อืม เอา เอาดูดเข้าไป เอาผัดกันชิม ชิมกันจนเมากาแฟกันไปเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ
บรรยากาศตอนนี้ใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เพื่อนๆ สี่โมง สามสิบนาที ตอนนี้เพื่อนๆเรามาเต็มลานเลย แต่ ส่วนมากทุกคนเขาจะมาเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อ่า หลายๆคนนะคะ เขาจะมากันเป็นกลุ่มนะคะ ที่นี่ โอ้โห น่าจะปาร์ตี้กันได้สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีบ้านใครอยู่เคียงข้างเลยค่ะ ไม่มีบ้านคนเนาะ มันก็จะเป็นไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด ใครที่สายบันเทิงหรือว่าสายดื่มนะคะ สายปาร์ตี้นะ แนะนำเลยนะคะ ที่ลานลมวังน้ำเขียวนะคะ ตอนนี้หอมกลิ่นหมูกระทะ หอมกลิ่นแบบว่าซีฟู้ด โอ้โห ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะคะ นี่ หอมมาก อยากกินนะ <laughs> เต็มทุกพื้นที่นะคะ เพราะว่า ทางร้านเขาบอกว่า ไม่มีที่ว่างนะคะ ตอนนี้ก็คือรับได้เฉพาะคนที่จองมาเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยาก ตามเรามาหรืออยากพักผ่อนแบบ ธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ก็แนะนำเลยนะคะ ที่ลานลม อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ แต่จองก่อนนะคะครับทักถามในเพจได้เลย ไหนเต็นท์ขาวๆเต็นท์กระโจมนู้นหลังละพันแปดนะคะ มีอาหารเช้าเรียบร้อยนะจ๊ะ นอนได้สองท่านนะคะ บรรยากาศดีอยู่นะ เดี๋ยวมารอลุ้นอากาศตอนเย็นกันนะคะ ว่าจะ ชื่นใจไหม แต่ตอนนี้ก็ไม่ร้อนแล้ว แต่บอกว่าเรากางเต็นท์ผิดพลาด เอ่อเขาเรียกอะไร กางเต็นท์ผิด ผิดผิดผิดทางนะคะ หัน หันหน้าไปทางพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย ก็จะนั่งไม่ได้นะ นั่งไม่ได้ก็เราก็มานั่งกันตรงนี้แทนไม่เป็นไรผิดแล้วผิดไปนะคะ ของเราหันหน้าไปทางห้องน้ำ แต่ส่วนมากเพื่อนๆก็ก็จะหันไปทางทางข้างหน้าถนนนู้นนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์มันจะตกด้านหลังเราเนาะอืมประมาณนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยเขาหันไป ถ้าหันหน้าไปทางนี้ถูกทางแล้ว แต่เราอ่ะผิดทางนะคะ ของเราหันทางนี้อุ้ยแต่เต็นท์เขียวสวยมากเลยอ่ะป๋า มีผ้าเช็ดตัวด้วย ชอบจังเลยเต็นท์หกสิบบาทมันสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว อ่าโอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวตอนเย็นเรามากินข้าวด้วยกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กับช่องเที่ยวทั้งปีนะคะ เที่ยวทั่วไทย ไป โอเค ไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวบริเวณโดยรอบของ ลานกลางเต็นท์ลานลมนะคะ ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ ไปไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนกันหลังจากที่เรากินข้าวอิ่มแล้วอู้นู่นทางอะไรอ่ะ มันเป็นไฟถนนไปไหนอ่ะ
ถนนไง
ไปไหนอ่ะ อ๋อไปเจ็ดสิบเก้า ไปที่จะไป ไปอะไรนะปาจีนเนาะกบินเนาะ ไปค่ะ ตรงนี้เขามีคอนเสิร์ตด้วย อุ้ยเขาฉลองปีใหม่กันแน่เลย ไป เราไปจับของขวัญกัน เขามีจับของขวัญด้วย สองเต็นท์นู้นยังไม่มี สามเต็นท์นั้นยังไม่มี เขาน่าจะเหมาแหละคิดว่าเนาะไปเนาะ เขาน่าจะเหมาแบบว่าจัดงานโซนนั้นก็คือว่าเออไม่รบกวนใครอะไรอย่างเงี้ย โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบเรากางกันเอง นี่ห้องอีน้องห้องน้ำอีกทางนึง ห้องน้ำมีทั้งหมดสามจุดนะคะ โอ้โห เครื่องเริ่มช้าแล้วตอนนี้อืดมากขึ้นไม่ไหว มันชันอยู่นะ คือ นี่เราเดินขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อจะมาฉี่ห้องน้ำข้างบน <laughs> อยู่ล่างสุดแล้วเดินมาฉี่ห้องน้ำบนสุดอะ
ดูไอ้
อะไร
ร้านเนี้ย
ลานหรือว่าร้าน
ร้าน
ลานกินอาหารเช้าตรงนี้ ถ้าอยากได้บรรยากาศแบบฟินๆก็มากินอาหารเช้าที่นี่ได้นะ คนละร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้า <coughs> ถ้านอนเต็นท์กระโจมก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์กินได้เลย เพราะว่าพันแปดแล้ว อุ้ยถึงห้องน้ำแล้ว ถ้าเกิดว่าให้นอนข้างล่างแล้วมาฉี่ข้างบนอย่างเงี้ย ฉันยอมฉี่ที่พื้น <laughs> ไม่ไหว โอ้ดูดิ ดูตรงที่เรากางเต็นท์กัน อยู่นู่นไหน นู่นแหละตรงเสาไฟสุดท้ายนู่นเนาะ โอ้ แช่จังเลยไป นู่นน่ะนอนกันตรงนู้น เออบรรยากาศมันดีจริงแหละตอนเช้านะ สมพอ ลานเต็มทุกเดือนเลย สมพอลานถึงเต็มทุกเดือนเลยเนาะ มันก็ได้อยู่นะ ฟิลโอเค ลานมันจะคล้ายๆที่อะไรภูนับดาว
มีดาวกลางดินด้วย
เราไปตอนนั้นที่ไหนที่ภูนับดาวใช่ไหม
ฮะ
เราไปไหนเฮ้ยที่มันมี ที่เขาขายไวน์อ่ะ ที่มีคอนเสิร์ตวันนั้นอ่ะ ที่ลานมันเป็น slope slope ลงไปแบบเนี้ย ที่ว่าสวยๆอ่ะ
ตัดสดสดสดดาว
อืม ไป ยัง อ๋อเพราะกี่ทุ่มมันเนี่ย ทุ่มหนึ่งลานเต็มเขาปิดประตูเลย โอ้สวยมาก โอ้ยมีอุโมงค์เดินลอดไปนู่นไปเพื่อนๆเราจะพาทุกคน ลอดถ้ำกันแต่ว่าข้างในเขาไม่เปิดไฟ สวยมาก เฮ้ยเขาไม่เปิดไฟแต่เราก็จะไป มืดกล้องมองเห็นหรือเปล่า โอ้ยตอนกลางวันเราไม่เห็นตรงนี้เพราะว่ามันร้อน <laughs> นี่ สวยมากเลย เดี๋ยวตอนเช้าพามาดูอีกรอบนึงนะคะแต่ตอนเช้าพรุ่งนี้คนน่าจะเยอะ เพราะว่าพอว่า อุ้ยตัวอะไรดำๆโอ้ย มันมืดอ่ะ โอ้เดินเจอเจอเจอแมงมุมขอโทษนะ เออขอโทษเจอแมงมุม เออ เจอแมงมุมไม่กล้าไปไปทางนี้ดีกว่า โอ้ยแต่ว่าสวยมากเลย อันนี้เป็น โอ้สวนสตรอเบอรี่ ทำไมเราไม่พาเที่ยวกลางวัน ว้าว อ่าง <laughs> ใครอยากนอนในนี้ สมราคาค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลานเป็นเต็นท์ตัวอย่าง โอ้ยยุงมดกัด เป็นเต็นท์ตัวอย่าง มีลานกาแฟ ลานอาหารเช้าแบบนั่งได้เลยนะคะ ตอนเช้ามานั่งทานอาหารเช้าที่นี่กันก็ได้ บรรยากาศดีมากๆ เราชมบรรยากาศยามค่ำคืนกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยชมตอนเช้า นี่ ว้าวว้าว โห เขาจัดสวยงามมาก ดูของป้ากล้องป้าสวย <laughs> ป้า ป้า ตรงนู้นมีอ่างด้วย อ่างจากุชิ อื้อหือ โอ้ยเสียดายจังมันมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายกันใหม่นะจ๊ะ ถึงจะกลางคืนก็สวยเด้อ กาแฟ ป้าที่ปั่นเหมือนของเราเลย เนี่ย ที่ปั่นกาแฟเหมือนของเราเลย อย่าจับของเขานะ นู่นมีอ่างจากุชิด้วย โอ้โห เฮ้ยเขาแต่งสวนสวยดูดิ เสียดายจัง มันมืดเกินไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว สตรอเบอรี่ไหมคะ สตรอเบอรี่สักสองลูก กาแฟสักแก้วไหมคะ น่ารัก น่ารักทุกมุมเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ที่ ลานลมนะคะ เช้านี้โหอากาศสุดฟินค่ะ หมอกมาบางๆนะคะ แต่พอสายๆนี่หนาปึ๊กเลยนะคะโหเย็นสบายกลางคืนก็นอนหลับสบายค่ะ โอ้โห สุดฟินกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆเนาะ แต่มีบางคนยังไม่ตื่นนะคะ ป๋าต้อมเราหลับสบายไม่ห่วงอะไรเลย ไม่ห่วงดูวิวเลย บรรยากาศดีมากๆนะคะ โดยรอบเลย นี่ตอนนี้ตอนนี้หมอกหมอกกำลังมานะคะ พอสายๆแล้วหมอกจะหนามากนะคะ อากาศสดชื่นมากๆเลย แนะนำเลยนะคะ เพื่อนๆ ใครที่มองหาลานกางเต็นท์ที่ว่าพักผ่อนสบายๆนะคะ ที่ลานลมอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ
อืม พระอาทิตย์ยามเช้าขึ้นแล้ว สวยมากค่ะ วิวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนี่ หืม ทุกคนห้ามพลาดนะคะ เพื่อนๆ ใครที่มานอน camping อย่านอนตื่นสายนะ ได้เวลาเก็บเต็นท์กันแล้วค่ะ อ่ะ ปล่อยป้าเก็บไป เราก็นั่งสั่งงานไปค่ะ เก็บได้ไวมาก เก่งจริง เรียบร้อยนะคะ เราเก็บเต็นท์กันเรียบร้อยแล้ว แดดร้อนพอสมควรค่ะเพื่อนๆ อ้าว ให้ชมบรรยากาศกันอีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่เราจะลาจากกันวันนี้นะคะ เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกรอบนึงค่ะ ส่งความสุขกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะ ช่องเที่ยวทั้งปีนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ มาแล้วป้าเราขึ้นมาแล้วนู่นเลย ขึ้นไหวหรือเปล่าไอซี่นะคะ ก็ทางลาดชันเล็กน้อยนะคะ เดินขึ้นมาก็หอบได้หอบได้เหงื่อเลยแหละ เออ ไปค่ะมัน เราต้องลาจากกันแล้วนะคะ วันนี้ปิดทริปนี้อย่างมีความสุขนะคะ ที่ลานลมอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศที่คาเฟ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะลาจากกันวันนี้นะคะ ไว้พบกันทริปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ไปแล้วนี่นะคะเพื่อนๆ อ่า ดูบรรยากาศความสวยงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันสวยจริงๆนะคะ สวยจนไม่อยากกลับเลยนะ สวยจนแบบ โอ้ยฉันอยากนั่งนานๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่ไม่มีเต็นท์ไปนะคะ สามารถเช่าเต็นท์ที่นี่ได้นะคะ ถ้าเต็นท์หลังเล็กๆก็หลังละหกร้อยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ทักถามในเพจได้เลยนะคะ ที่ลานลมนะคะ เต็นท์กระโจมนี่ก็ พันแปดร้อย นะคะ มีอาหารเช้านะ สองท่านค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดค่ะ ใช้ได้นะคะ อ่า ป๋าเราไปไหนนะ บรรยากาศก็สวยงามค่ะ เขาแต่งร้านสวยงามมากๆแต่จะบอกว่าป๋าต้อมน่ะพลาดแล้วนะคะ วันนี้ เพราะว่าป๋าต้อมอะไม่ได้เห็นหมอกเลย เพราะว่านอนคุ้มค่าจริงๆ นั่งยิ้มไปอะ ป๋าบอกว่าตื่นสายนะคะ ไม่ได้เห็นหมอกกับเขาเลย อ่า ลาเพื่อนๆกันแล้วนะคะ ลาปะ เดี๋ยวเราก็ คงต้องลาจากกันจริงๆ ลาแล้วลาอีกนะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเที่ยวทั้งปีนะคะ ของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วก็จะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย